มีโยมเข้ามากราบขอโอกาสและนำเราเข้าไปบวช อืมพอบวชปั๊บ เราก็อยู่ในธรรมในวินัย เราไม่มีคำว่าหลีกลี่หนีจากธรรมจากวินัยจากศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อหรือพันข้อในบทพระสิกขา หลวงพ่อนั้นก็ไล่เราหนีออกจากวัดอีกแล้ว น้ำดีก็ไม่ได้กินหรอกเรานี่ไปกินน้ำขุ่นๆอยู่ที่บ่อนั่นลูกก็เห็นอยู่นั่น เราก็หนี เราก็ไม่ได้พลาดแล้วเรากราบเท้าท่านเราก็ได้ กดได้บาตรได้อะไรเราก็หนีแค่นั้นแหละ วันนี้ไปไปอยู่บ้านนาลอม พอไปอยู่บ้านนาลอมปั๊บ เริ่มมีเรื่องกับพระอีกแล้ว เรื่องแบบไหน เรื่องแบบที่เราไม่รู้เรื่องนะ มาหาเรื่องอย่างเดียวละ ว่าเราเป็นอย่างนั้นว่าเราเป็นอย่างนี้ หนีจากวัดเดี๋ยวนี้เขาว่าเราก็พายบาตรพายกฎหนีเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเราก็กราบท่านเราก็พายบาตรพายกฎหนีนั่นแหละ เราไม่ได้มีว่าทะเลาะเบาะแวงและเราก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเราถูก เราจะใช้กรรมให้มันหมด ไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิด คือเอาตามนั้นถ้าครูบาอาจารย์ไล่ก็คือหนี ครับกราบลาท่านก็ปุ๊บปั๊บเพราะเราไม่มีเงินไม่มีทองเพราะไม่ได้จับจ่ายใช้จ่ายเงินทองนี่ไม่มีเงินทองแม้แต่สตังค์แดงเดียวในย่ามนี่มีแต่บริขารแปดเท่านั้น นั่นคือสบายหายห่วงไม่ต้องคิดว่าโจรจะมาปล้นเอาเงิน ไม่ได้มีโทรศัพท์โทรแก๊ป ไม่ได้มีวัตถุอนามาสใดๆที่ผิดธรรมผิดวินัยใดๆทั้งสิ้น จะอาจะอ้านบริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิ ปัญญาวิสุทธิพิจารณาใจตองตลอดเพื่อทำลายขันธ์ห้าเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ไม่ได้ไม่ใช่ว่าใช้ความคิดเพื่อสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่ ไม่ได้มีนี่ พุทธเจ้าตรัสยังไงเราเอาอย่างนั้น พิจารณาขันธ์ห้าที่เป็นของไม่เที่ยง ลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณอยู่ตลอดตลอดตลอดเพราะนี้มันจะตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้ใครจะทราบได้ เห็นไหมพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน แต่บั้นปลายสุดท้ายนั่น ก็ศึกษากันทุกคนนี่ ท่านเทศเรื่องไหนเทศเรื่องสังขารอย่างเดียว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่าประมาทกับร่างกายสังขารนี่นะ พิจารณาอยู่เนืองๆเพื่อทำลายมันให้ได้ทำลายในการยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ทำลายขันธ์ห้าได้แล้วก็จบเกม ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะ ทำลายได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ ก็กูทุก มึงผิดเห็นไหมก็ยกพวกไปต่อยกันตบตีกันโอ้ เหมือนที่โยมเขาด่าจริงๆนั่นแหละ หาขอข้าวแต่บ้านเขากินกัดกันเหมือนหมาเขาว่า โอ้ยเราได้ยินได้ฟังคำไอ้คำนี้ที่เขาพูดนี่เราก็เทือนเลยนะเข้าชุดเลยนะ โอ้แล้วลกเราวกมาหาเรา เราก็เคยถูกพุทธสลายมาก่อนไง ปีตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ปีเป็นพระขาวมา ไอ้ตั้งแต่ออกบรรพชาปั๊บได้เรื่องอีกแล้ว หนีออกไปอยู่ภูเม็ก ก็ไล่ถูกไล่ลงจากภูเม็กอีก หนีมาลงที่บ้านหนองหอยมาจำพรรษากับหลวงตารูปหนึ่ง หลวงตารูปนั้นก็ไล่หนีอีก นั่นแหละเราจึงตั้งจัด นั่งคุกเข่ากราบ ท่ามกลางสายฝน กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะ นั่นน่ะแหงนหน้าหน้าขึ้นตรงฟ้านั่นเรานั่นน่ะ นั่นน่ะพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ครูของข้าพเจ้าศาสดาของข้าพเจ้า พ่อแม่ของข้าพเจ้า เดี๋ยวนี้ลูกตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเพึงรับทราบด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกจักไม่ขอมีครูมีบาอีก จะเอาพระพุทธเจ้าเป็นครูเป็นบาเป็นพ่อเป็นแม่ การแสดงอาบัติ ก็จะไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกที่เมืองพระนิพพานนู่น กี่รูปล่ะ ที่ไปกราบไปไหว้ถูกไล่หนีทั้งนั้น ไล่หนีเพราะว่า ท่านว่าเราเนี่ย ไม่อยู่ในโอวาทของท่าน ขอกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ของนี่นี่น้ำผึ้งนี่ ประเคนได้เจ็ดวัน ไม่ใช่หรือขอรับ เรื่องนมสดนี่มันก็เป็นอาหารมันเป็นอาหารที่ปานีต ประเคนก็ประเคนได้แต่เช้า ก็ฉันได้ก็ ห้ามเกินเที่ยง น้ำผึ้งนี้เจ็ดวันไม่ใช่หรือขอรับ อันนี้ก็ประเคนเป็นเดือนแล้วนี่ทั้งนมทั้งอะไร เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ช่วงเช้าก็ยัง ฉันนมใส่ กาแฟอยู่นี่ มันได้หรือขอรับ มึงบวชเมื่อวานนี่ มึงมาสอนกูดิ หน้าเปรตหน้าผีหน้ายักษ์หน้ามารเกิดที่หลวงพ่อชมพูกะเกิดแล้วเนี่ย มึงบวชเมื่อวานนี่ มาเคารพในกูได้ป่ะ มีแต่จมกับจมละมึงนี่ไม่ได้ดีดอก มีแต่ทิฏฐิมานะ ผู้ใดที่ถือได้เบิดแท้ เขาก็บอกงั้นเขาก็ไม่ได้ว่าหรอกก็แค่นั้นแหละ อย่างนั้นเราก็ดูแลตัวเอง ร่วมอยู่ก็ดีร่วมฉันก็ดีร่วมลงสังขังกรรมก็ดีก็เหมือนกับเรานี่เน่าเหม็นไปด้วยนี่อีก ถ้ามึงว่ามึงจะหาได้นะ คำว่าศีลนี่นี่ผู้ใดรักษาแล้วหาได้มึงไปอยู่ผู้เดียวในป่าในเขาบุญยมอยู่กับหมู่ เห็นไหมล่ะ มีแต่เจออย่างนี้ หลบไปอยู่ที่ภูเมง ตอนแรกก็ไปไปอยู่รูปเดียวแล้ว วันที่สองก็หมู่คณะมาอีก เขาก็บอกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่เขา ที่ของเขา เป็นวัดบาอารามที่เขาสร้างมาเขาไปเที่ยวเฉยๆเขาปะ เราก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ เวลาฉันได้คุยกันวงเวงวงเวงวงเวง เหมือนกับวงกินเหล้า เรื่องธรรมเรื่องวินัยไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะ ขอโอกาสครับครูบาอาจารย์ อันนี้สมควรหรือไม่สมควร อันนี้ผมว่าไม่สมควร โยมเขานั่งอยู่นั่นน่ะ ถ้าเวลานี้เราจะมาคุยกันเนี่ย เราก็ไปคุยกันในช่วงที่ฉันเสร็จซะ ไม่ใช่ว่าฉันไปด้วยคุยกันไปด้วย โยมเขาก็นั่งเต็มอยู่นั่นน่ะ เขามองแล้วมองอีกนั่นน่ะ เขาจะว่าเรานี่ เป็นพระไม่เต็มบาตร แต่เราไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นหรอก แต่ในใจเราคิดอย่างนั้น ว้าย หลวงพ่อจำปูกาขึ้นอีกแล้ว มึงมาจากไหนอ่ะมึงจากแถวนี้เหรอว่าเอาแล้ว กูจะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของกูเนี่ย มึงมาจากไหนล่ะ มึงเป็นคนจากที่ไหนล่ะ มึงรู้ว่ากูคือใคร ก็นั่งฟังด้วยความเคารพ ถ้าเขาฆ่าตอนนั้นเราก็คงตายแล้ว มึงออกจากนี้แล้วนี่ อย่ามาอยู่วัดนี้ ถ้ามึงคิดว่ามึงเก่งมึงห่อได้มึงก็อยู่คนเดียวโน่น ผู้ภาพเราก็เตรียมบาตร ได้บาตรได้นี่เราก็ลงจากภูมิง แต่ละจุดแต่ละจุดมีแต่เจอแบบนี้แต่หลวงปู่ไม่ เข้าไปยุ่ง พายบาตรไปกดหนีไปเรื่อยๆ ถ้ามีเรื่องแล้วก็หนีปุ๊บปั๊บ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ ในบางสิ่งบางอย่างนั่นน่ะ เขาโอกาสมากุจารย์ก็เราเป็นพระเล็กพระน้อยพระบวชใหม่เนาะ นั่นน่ะ เหมือนที่ อยู่อยู่ที่ไอ้ไอ้นั่นเหมือนกันนะอยู่ที่ไอ้ บ้านนั้นเหมือนกันนะ แล้วก็ลงจากภูมิเองนั่นน่ะ ถูกไล่ลงจากภูมิเอง ก็ดังที่พูดให้ฟังนั่นแหละ เพราะเขาโอกาสครูอาจารย์ โยมเขาดูอยู่นั่น พวกเราสมควรไหมเราก็ขอโอกาสดีๆนะ ทั้งกินไปทั้งบอกว่าว่า ว่านี่ เคี้ยวข้าวยังไม่ได้คืนยังไม่คุยกัน มาจากใจล่ะมาจึงเดินข้ามเขาว่าว่าจักนี่ มันก็หมาตัวหนึ่งนั่นแหละ มันก็หมามันแง่งใจกันนั่นแหละ เราก็ เราก็เราก็หยุด ไม่ยอมหยุดดิตอนนี้นั่นเอากันอยู่งั้นโยมเขาก็มาจากที่อื่นที่ นั่นแหละ เขาก็เต็มอยู่นั่นนะเขาก็มองที่ นั่นแหละพอฉันเสร็จเรียบร้อยเราก็เลยขอโอกาส ว้ายวันนั้นเลยเขาไล่ลงจากภูมิง ไล่ลงจากภูมิงหนีไปอยู่วัดหนึ่ง อยู่บ้านโนนตุน พอนี้ไปอีกวัดโนนตุนไปเอาอีกแล้ว วัดนี้วัดผมเนี่ย ท่านไม่ทำท่านเป็นอะไรเนี่ยท่านไม่ทำข้อวัดปฏิบัติดูจี โอ้ขอโอกาสพระครูอาจารย์ ผมก็ขอโอกาสพระครูอาจารย์ไปธุระแล้ว เพราะว่า สิ่งของอยู่ที่วัดนั้น กว่าที่ผมจะเก็บแล้วก็ผมที่จะ มาถึง มันก็สองทุ่มแล้ว เห็นไหมล่ะ บวชเมื่อวานนี้ หน้าที่ก็คือฟังอย่างเดียว เห็นไหมล่ะ เออพระเล็กพระน้อยเนาะเราก็เพิ่งบวช ก็นั่งฟังทั้งน้ำตานี่แหละเรา เราก็ขอโอกาสแล้วนะ ผมขอโอกาสไปเก็บของที่วัดนั้นนะขอรับพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมอาจจะกลับดึกหน่อย เออเอออนุญาต ท่านก็อนุญาตแล้วแล้วจะว่าไง จนถึง สามทุ่มสี่ทุ่ม เราก็ไปอยู่วัดนั้นวัดแรกมันก็เป็นป่าสมัยก่อนที่ เราไม่เคยไปเนาะ อย่างนั้นมึงหนีออกจากวัดกูเดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะขึ้นแล้ว ชัมพุกะขึ้นแล้วเปรตผีมารขึ้นแล้วพญามารขึ้นแล้ว เราก็นั่งก้มหน้า ไม่ล่ะ ซัดจนโน่นเป็นชั่วโมงกัน มึงมาจากไหน วัดนี้เป็นวัดกู เจอมาทั้งนั้นแหละ แต่เราไม่ได้ไปยุ่ง ก็โอกาสว่าครูอาจารย์ ช่วงนี้กำลัง ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วผมไม่เคยมาผมเพิ่งมาเมื่อวานนี้ก็ไม่เคยเดินไปไหนเลย ว่ามันอยู่ยังไง ทางหนีทีไล่ยังไง ไม่รู้จะเดินไปทางด้านไหนผมขอให้สว่างก่อนได้ไหมช่วงเช้าตรู่ผมจึงจะออกจากนี้ไปไม่ได้ มึงออกจากวัดกูเดี๋ยวนี้ ผมไม่เคยลืมนะ นี่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่เคยลืม แนบในใจเรานี่แหละ เราเห็นพระอาปีทุกวันนี้ทะเลาะกันนี่โอ้ยเราผ่านมาแต่ทำไมต้องพากันบ้าอย่างนั้น เขาไล่เราก็ออก เราก็ไปพายบาตรไปกดหนีกลางคืน นั่นแหละชีวิต การเป็นพระเป็นสัมมณะมันก็ต้องอดต้องทน ต้องมีขันติบารมี ต้องอดต้องทนกับสภาวะต่างๆกับคำพูดคำจาของหมู่คณะของอุบาสกอุบาสิกาต้องทนให้ได้